Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มโปรดอีกเล่มหนึ่งมารีวิวนะครับ เป็นเล่มล่าสุดของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันท์นะ ก็ผมก็เป็น FC เนาะเป็นแฟนคลับของพี่ตุ้มอยู่แล้วนะครับ เล่มนี้เนี่ยเพิ่งออกมา เพราะว่าเพิ่งได้มาอ่านแล้วก็อ่านจบแล้วก็รีวิวทันทีนะครับ ชื่อว่าไม่มีครั้งสุดท้ายสำหรับโอกาสนะ ผมอ่านแล้วจริงๆมันมีเรื่องราวมากมายนะต้องจริงๆแนะนำหนังสือพี่ตุ้มเนี่ยต้องไล่อ่านทุกหน้าทีละบรรทัดแล้วเราจะได้อรรถรสนะ แต่คราวนี้ผมหยิบ 13 ข้อที่ผมชอบนะครับแล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟัง Nopadol's Story ด้วยก็อยากจะมาแชร์ด้วย แต่ว่าไม่ใช่การสรุปว่าทั้งหมดมีแค่ 13 เรื่องนะมันมีอีกหลายเรื่องเลยที่ผมไม่ได้พูดถึง ข้อแรกครับ คำว่าโอกาสครั้งสุดท้ายเนี่ยใครพูดกับเราก็ได้ แต่ห้ามเราพูดกับตัวเองเป็นอันขาด ชื่อคือไม่มีครั้งสุดท้ายสำหรับโอกาส คนอื่นจะพูดบอกเฮ้ยเธอไม่มีโอกาสแล้วเธอไม่มีโอกาสแล้ว คนอื่นพูดพูดไปเหอะครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้ตัวเองพูดกับตัวเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราบอกกับตัวเองว่าเราไม่มีโอกาสแล้วเนี่ยเราจะหยุดแล้วเราจะไม่พยายามอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกกับตัวเองก็ขอเป็นคนสุดท้ายก็แล้วกันเนาะไม่ใช่ว่ามีคนมาพูดนิดนึงแล้วก็บอกเอองั้นเราคงไม่มีโอกาสเชื่อเขาไปหมดเลย เราไปพูดกับตัวเอง ซะเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ work นะครับก็ไตร่ตรองดูดีๆนะครับไตร่ตรองดูดีๆ แต่ว่าโอกาสเนี่ยมันมาเสมอแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยคนอื่นไม่ได้พูดด้วยซ้ำตัวเองพูดกับตัวเองเสร็จเลย คิดปุ๊บอยากจะทำโอ้ไม่มีโอกาสหรอกเลิกทันที นี่ยังไม่ได้ฟังใครเลยสักคนนะ ข้อ2นะครับโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆ อันนี้ผมว่าหลายคนก็น่าจะพยักหน้าตามว่าจริงนะครับ คือบางคนอาจจะโชคดีหน่อยที่แบบมีโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าเต็มไปหมดเลยบอกไม่เห็นจริงเลย คนนั้นเห็นได้โอกาสแล้วเสร็จแล้วเขาไม่ทำเขาก็ได้อีกได้อีก แต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะโอกาสโดยเฉพาะโอกาสดีๆเนี่ยมันไม่ได้มาทุกวันไง พอยก็คือว่าเราเตรียมพร้อมไว้แล้วหรือยังนะครับ เขาถึงพูดกันว่าโอกาสกับการเตรียมพร้อมเนี่ยมันจะมาต้องมาพร้อมกันเนาะบางทีโอกาสมาปุ๊บเราไม่มีการเตรียมพร้อมเราก็ต้องทิ้งโอกาสนั้นไปช่วยไม่ได้ เช่นผมชอบยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ เช่นคุณอาจจะมีความฝันอยากไปทำงานต่างประเทศ ทำงานอยู่ที่นี่เนี่ย วันหนึ่งหัวหน้ามาบอกจะไปเปิดสาขาที่อเมริกาจะส่งคุณไปเป็น manager ที่นู่นโหโอกาสมาเต็ม แต่พูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้ คุณก็ต้องปฏิเสธไป เพราะคุณไปที่นั่นคุณก็สื่อสารไม่ได้ อย่างนี้แปลว่าคุณไม่เตรียมพร้อมนะถ้าคุณเตรียมพร้อมยังไม่รู้แหละ หัวหน้าเขายังไม่ได้ให้เราไป หรือว่ายังไม่เห็นมีโครงการเลยแต่คุณเรียนภาษาอังกฤษไว้ก่อน เรียนจนกระทั่งคุณเชี่ยวชาญแล้ว ตอนนี้ ถ้าหัวหน้าเขามีโอกาสมาให้เราเราไปได้เลย ถ้าไม่มีคุณอาจจะไปลองหางานที่อื่นที่มีโอกาสมากกว่าที่เดิมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมไปด้วย อันนี้ต่อยอดให้ด้วยสำหรับข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นะครับ ไม่ต้องเสียใจว่าอะไรจะจบลง แต่ให้ดีใจและภูมิใจที่เราได้เริ่มต้นทำมันขึ้นมา คือทุกอย่างเนี่ยมันมีวันเริ่มและวันจบนะครับ อันนี้พี่ตุ้มเนี่ยพูดถึงคลาส ABC เป็นคลาสที่โด่งดังคลาสหนึ่งที่พี่ตุ้มทำกับพี่โจนะครับ พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์กับพี่โจธนาเนี่ยก็ทำด้วยกันแล้วโหมีคนมาเรียนเป็นพันๆคนเลยฮะถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ แต่วันหนึ่งพี่ตุ้มก็รู้สึกเหมือนกับอิ่มตัว แล้วก็อยากที่จะเลิก ก็เป็นบทเรียนว่าบางทีมันก็ต้องมีวันเริ่มและวันจบนะไม่ว่าคลาสอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าไม่ต้องเสียใจครับ ให้ดีใจและภูมิใจที่เราได้เริ่มสิ่งนั้นนะพี่ตุ้มก็ได้เริ่มทำอะไรดีๆ ในคลาสนี้นะครับ มีเรื่องราวให้อ่านในหนังสือเยอะแยะนะครับ ว่าเป็นเรื่องที่ว้าว เป็นเรื่องที่แบบคนเรียนประทับใจโน่นนี่นั่น แล้วรู้จักคนเป็นอีกเป็นพันๆคนนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ข้อ 4 ครับ ยิ่งเรายอมเสียเปรียบเรายิ่งได้ อันนี้พี่ตุ้มเล่าถึงเรื่องของการเจอพี่โจครั้งแรกนะครับ ว่าเอ๊ะสองคนนี้มาเจอกันได้ยังไง แล้วก็มาทำคลาสด้วยกันได้ยังไง ก็บอกต้องย้อนกลับไปตอนพี่โจเขาทำที่ DTAC นะครับ ตอนนั้นเนี่ยกำลังมาจับมือกับ หนังสือพิมพ์มติชนสำนักพิมพ์มติชนนะครับ เพื่อทำโปรโมชั่นอะไรร่วมกันเนี่ย พี่โจมาถึงปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าปกติการต่อรองทางธุรกิจเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็จะแบบว่าไม่ยอมให้นู่นไม่ยอมให้นี่ก็พยายามจะรักษา จะเรียกว่าอะไรนะผลประโยชน์ของฝ่ายตัวเองเนาะ แต่พี่ตุ้มมาถึงพี่ตุ้มบอกเดี๋ยวเขาจะแถมอันนี้ให้ คือมาถึงเนี่ยแถมเลย แถมเลยโดยที่ยังไม่ได้ต่อรองอะไรทั้งสิ้นบอกว่าอยากแถมนี้ให้พี่โจก็บอกเอ้าคุยเขาแถมงี้ก็เลยเหมือนเกทับ พี่โจก็เลยบอกงั้นดีแท็กแถมอันนี้ให้ด้วยพี่ตุ้มก็แถมเพิ่มอีก กลายเป็น win-win เนาะทุกคน enjoy ทุกคนมีความสุขจากการที่พูดกันแทนที่จะต่อรองแย่งชิงกันกลายเป็นว่าแย่งกันแถมนะครับก็แล้วก็2คนนี้ก็เลยรู้สึกเป็นมิตรหรือว่ารู้สึกดีต่อกัน แล้วหลังจากนั้นก็ได้ร่วมทำอะไรด้วยกันอย่างเช่นการทำ ABC นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งยอมเสียเปรียบเรายิ่งได้ แต่ผมมีโน้ตไว้นิดนึงก็มันเหมือนคำว่า giver กับ taker ถ้า giver เนี่ยไปอยู่กับ giver ด้วยกันเอง เช่นพี่ตุ้มกับพี่โจเนี่ยเป็น giver ทั้งคู่เนี่ยยอมให้เนี่ยมันจะเจริญงอกงาม แต่ว่าระวัง giver ที่ไปอยู่กับ taker taker คือคนจะเอาแต่ได้ ไอ้นี่ก็จะสูบอย่างเดียวเลยคุณให้เท่าไหร่มันก็สูบแหลกเลย อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง อันนี้ไม่มีหนังสือพี่ตุ้มนะครับ ผมแค่มาต่อยอดให้ฟังด้วยนะครับ ข้อที่5เนาะความรู้มีอยู่2แบบ คือรู้ว่ารู้อะไร กับรู้ว่าไม่รู้อะไร ดังนั้นความไม่รู้จึงเป็นความรู้อย่างหนึ่ง เพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่รู้อะไร จริงๆผมว่าอันนี้จริงรู้ว่ารู้อะไรนี่แน่นอนเรารู้เรื่องนี้แล้วเราก็รู้ว่าเรารู้เรื่องนี้นะครับ แต่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนี่ยมันเป็นตัวสร้างปัญญาเราเลยนะเพราะว่าพอเราไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยแล้วเรายอมรับแล้วเราตระหนักรู้ด้วยว่าเราไม่รู้เรื่องนี้เนี่ย มันทำให้เราสามารถไปหาความรู้เรื่องนั้นเพิ่มเติมได้ที่ยากที่สุดและอันตรายที่สุดคือไม่รู้ว่าไม่รู้เรื่องอะไรอันนี้ยากครับเพราะว่า คุณมันอาจจะมีเรื่องสำคัญบางอย่างที่มันสำคัญสำคัญแต่คุณนั้นไม่รู้ไง ว่าเรื่องนี้มันสำคัญแล้วคุณไม่รู้ว่ามันสำคัญด้วย คุณไม่สนใจมันเลยมันก็อาจจะทำให้เราล้มเหลวก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามเปลี่ยนสิ่งที่เราไม่รู้ให้เป็นสิ่งที่เรารู้นะครับก็คืออย่างแรกต้องตระหนักรู้ก่อนว่าจุดอ่อนเราคืออะไรจุดแข็งเราคืออะไร นะรู้ว่ารู้อะไรก็เหมือนจุดแข็งรู้ว่าเราไม่รู้อะไรก็เหมือนเรารู้จุดอ่อน แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรคือเราไม่รู้จุดอ่อนตัวเองซึ่งอันนี้เป็นจุดเปราะบางมากๆนะครับของเราหรือธุรกิจของเรานะครับ วิธีทำให้รู้ทำไงอันนี้ผมต่อยอดไปอีกนะครับพี่ตุ้มไม่ได้เขียนเรื่องนี้ ผมว่าฟังเยอะๆอ่านเยอะๆฮะ ถ้าเราแบบอย่างฟัง Nopadol's Story เนี่ยหรือช่องอื่นก็ได้เนี่ยผมคิดว่าเราจะเริ่มรู้ในเรื่องที่เราไม่รู้มากขึ้น อย่างน้อยๆก็ตระหนักรู้ว่าเฮ้ยอาจารย์เขาพูดเรื่องนี้เราไม่เคยรู้เลยว่ามันเรื่องนี้มันสำคัญใช่ป่ะมันจะตระหนักรู้ไม่ใช่ผมคนเดียวนะคนอื่นก็ได้นะผมก็ฟังอดัมแกรนท์ผมฟัง Mission to the Moon ผมฟัง8บรรทัดครึ่ง หรือไม่อ่านหนังสือเยอะๆครับ เนี่ยหนังสืองานสัปดาห์หนังสือบางคนบอกโหกองดองกองดองเอางี้ดีกว่าถ้าต้องเลือกนะถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินขนาดที่ไม่มีเงินซื้อหนังสือนะเอาทั่วๆไปอ่ะ มีกองดองดีกว่าไม่มีหนังสืออยู่ที่บ้านนะผมเชียร์กองดองนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเราได้หยิบมาอ่านบ้างแหละ ถ้าไม่มีหนังสืออยู่ที่บ้านเราจะไม่ได้อ่านอะไรเลยครับ แต่เอาทางที่ดีก็ซื้อมาพอเหมาะพอสมให้ได้อ่านบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ถ้าเป็นขาอ่านก็กองดองเป็นธรรมชาติผมก็มีฮะตอนนี้ give up แล้วนะ give up ก็คือ ไม่เอาละไม่ต้องหวังว่าจะทลายกองดองแล้ว ก็ดองเข้าไป แต่ผมก็อ่านเยอะนะครับอ่านก็100ปี160เล่มอ่ะก็ยังมีกองดองเลยเพราะนั้นไม่ต้องหวังว่าจะไม่มีฮะเพราะว่า rate การซื้อเราเนี่ยสูงกว่า rate การอ่านอยู่แล้วนะครับ มีอะไรชอบก็ซื้อมานะครับ มาดูข้อที่ 6 นะครับ การทำอะไรให้ประสบความสำเร็จคู่หูในการทำงานและทีมงานเป็นสิ่งสำคัญมาก ก็พี่ตุ้มกับพี่โจก็เป็นคู่หูในการทำงานที่สร้างคอร์ส ABC ขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่ใช่พี่ตุ้มกับพี่โจ2คนทำสำเร็จทุกอย่างพี่ตุ้มกับพี่โจก็มีทีมงานพี่ตุ้มก็เล่าให้ฟังใครต่อใครที่มาช่วยทำและทำให้มันน่าสนใจทำให้มันประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ ผมว่าลองไปศึกษาคู่หู ระดับโลกก็ได้นะครับเราเห็นสตีฟ จ็อบส์ก็มี คู่หูที่เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าบิล เกตก็มีทุกคนก็มีนะครับที่เป็นคู่หูที่ร่วมกันสร้างธุรกิจอะไรต่างๆนะครับสำคัญนะครับสำคัญ ข้อ 7 นะครับ ศิลปะของการหยุดคือศิลปะสำคัญในการดำเนินชีวิต คือมันต้องรู้จังหวะหยุดนะ อย่างพี่ตุ้มเนี่ย ABC เนี่ยไม่ใช่คอร์สที่ไม่มีคนเรียนแล้วค่อยเลิกนะ เขาเลิกในจุดที่พีคมากนะ มีคนแบบต่อคิวกันเยอะมาก แต่เขาก็รู้สึกว่าจังหวะเนี้ยเขาหมดไฟละ เขาอยากจะหยุดเนาะ มันก็เหมือนคล้ายๆกับนักกีฬาดังๆ หลายๆคนเนี่ยสังเกตไหม นักกีฬาดังๆ หลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้เลิกแบบจนกระทั่งแบบ วิ่งตามฟุตบอลไม่ไหวนะฟุตบอลเนี่ยเขาเลิกตอนที่เขาได้แชมป์มีหลายคนนะครับ ที่ผมนึกได้เร็วๆนะ ที่เรารู้สึกว่าผมยังไม่เห็นหน้าเลิกนะ ยุคผมนะเอริกคันโตนาอย่างเงี้ยเลิก หรือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันจริงๆ ท่านก็อายุเยอะแล้วตอนเลิกนะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาได้แชมป์นะ peak เลยเขาก็จบ ล่าสุดตอนนี้ถ้าใครดูฟุตบอลนะเจอเก้นคล็อป ปีนี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสได้หลายแชมป์เลยครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ได้แชมป์หนึ่งละ จุดนี้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลไปไม่ได้แล้วกำลังจะล่มสลายไม่ใช่เลย เจ๋งเลยครับ เป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก แต่เจอเก้นคล็อปก็หมดไฟแล้วก็บอกว่าต้องหยุดละเลิกละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเลิกแบบนี้เสมอ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเป็นศิลปะเนาะว่ามันถึงจุดที่ควรจะหยุดก็ต้องหยุดนะครับ แล้วมันอาจจะมีเรื่อง behind the scene ที่เราไม่รู้นะ เรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็อยากใช้ชีวิตบ้างอะ่ะนึกภาพอย่างเจอเก้นคล็อปเนี่ยเขาก็เหนื่อยอะ่ะมาคุมแล้วก็ทุกอย่างได้แชมป์หมดแล้วอะ่ะมันก็หมดไฟระดับหนึ่งอะเนาะ อ่ะมาดูข้อที่ 8 ครับ กระแสเงินสดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินธุรกิจ นี่ถ้าใครเรียน MBA จะทราบเลยนะครับว่า cash is the king เนี่ยไม่ใช่คำพูดที่ เกินเลยนะครับ เพราะว่าองค์กรที่เจ๊งเนี่ยหลายองค์กรไม่ใช่ขาดทุนนะครับ แต่เจ๊งเพราะว่าหมุนเงินไม่ทันทำไมถึงเจ๊งอ่ะผมเล่าเพิ่มเติมตรงนี้ให้ เพราะว่าคุณไม่มีเงินไปจ่ายให้เจ้าหนี้ไงครับ สมมุติว่าคุณไปซื้อวัตถุดิบมาผลิต ผลิตเสร็จปุ๊บคุณขายลูกค้าขายดิบขายดีเลย แต่ลูกค้าเนี่ยกว่าจะจ่ายเงินคุณเนี่ย30 วัน แต่เจ้าหนี้เนี่ยคุณต้องจ่ายวันนี้ แล้ววันนี้คุณไม่มีเงินไปให้เจ้าหนี้ แล้วคุณบอกให้เจ้าหนี้รอ 30 วัน บางคนไม่รอนะ แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าคุณไม่จ่ายนี่ผมฟ้องนะ แล้วสุดท้ายคุณอาจจะโดนฟ้อง แล้วลูกหนี้คุณมี แต่ว่าคุณไม่มีเงิน สดเข้ามา คุณไปบอกว่าเดี๋ยวผมก็เก็บเงินได้ไม่มีใครเชื่อ ถ้าคุณไม่มีเงินไปจ่ายเขา คุณหมุนไม่ทัน คุณก็ล้มละลายไง คุณก็ต้องปิดกิจการไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการบริหารจัดการกระแสเงินสดจึงเป็นสิ่งสำคัญ บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon เนี่ย คุณรู้ไหมว่าตั้งแต่เข้าตลาดมาเนี่ยเขาขาดทุนมาเป็น 10 10 ปีนะครับ แต่เขาไม่ได้เจ๊งนะครับ พอเขามีเงินเข้ามาเขาเงินไป invest ไปลงทุน มีเงินเข้ามาเอาเงินไปลงทุน มีเงินเข้ามาเงินไปลงทุน เพราะนั้นมีแต่ลงทุนตลอดทางเลย สร้างนู่นสร้างนี่ใหญ่โตเลย แต่ว่ามันขาดทุนไง เพราะว่าตอนที่เอาเงินไปลงทุนเนี่ยมันไม่ได้สร้างรายได้ไง มันมีแต่ค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นดูขาดทุนนะ แต่ว่าฐานมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้เป็นไงฮะ กลายเป็นกำไรมหาศาลนะครับ มาถึงข้อที่ 9 นะครับ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งเห็นโอกาสมากเท่านั้น คนที่บอกว่าได้มีโอกาสเยอะๆเนี่ยไม่ใช่โชคดีแบบมั่วซั่วนะบางทีเนี่ยเขาศึกษาในรายละเอียดเขาลงรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากครับ แล้วเขาเห็นจุดอ่อนเขาเห็นเขาเรียก pain point จุดที่เขาสามารถจะไปช่วยได้จุดคือคนพวกนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ว่าแบบ สุ่มมั่วซั่วนะแล้วก็บังเอิญโชคดี มันก็คงมีเหมือนกันแหละที่บังเอิญแบบนั้น แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ครับ ส่วนใหญ่คือคนที่ลงรายละเอียดหลาย ๆ เรื่องครับ แล้วทำให้เขาเห็น ช่องว่างโอกาสต่างๆ เข้ามานะครับ ข้อ 10 ครับ ถ้าเปรียบเหมือนคนธนาคารคือคนที่ตกใจง่าย วันก่อนเนี่ยผมเขียนรีวิวอันนี้ไว้ในเพจ Nopadol's Story นะครับ ก็มีคนเข้ามาถามว่าอธิบายข้อนี้ให้หน่อยว่าธนาคารเป็นคนตกใจง่ายยังไง คือมันมีอะไรสั่นไหวนิดนึงอ่ะ เขาหยุดเลยนะครับเขาไม่ให้กู้เลยนะ สมมุติว่าบริษัทเริ่มดูไม่ดีหรือว่า รัฐบาลเริ่มมาประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่ดีเขากลายเป็นคน conservative ทันที สมมุติคุณกู้แล้วคุณกำลังจะขยายตัวคุณจะกู้เพิ่ม หรือคุณเริ่ม struggle ทางการเงิน struggle ก็คือเฮ้ยเริ่มแบบหมุนเงินไม่ค่อยทัน เงินสดไม่ค่อยมี คุณขอธนาคารกู้เพิ่ม จังหวะนั้นธนาคารจะไม่ให้กู้ฮะเพราะว่าเขาตกใจไงเขาเป็นคนตกใจง่ายฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะครับกะว่าเฮ้ยขาดเงินเมื่อไหร่ไปกู้ธนาคารเอาไม่ง่ายนะครับ ธนาคารเขากลัวกลัวที่สุดคือกลัวหนี้เสีย พูดง่ายๆว่าเขากลัวว่าปล่อยกู้แล้วเขาจะ เอาเงินคืนไม่ได้ คุณไม่มีเงินต้นคืนเขา ก็เลยมีคนแซวนะธนาคารเหมือนชอบเอาร่มมาให้วันที่ อากาศดี คือบริษัทไหนมั่นคงเนี่ยเขาอยากปล่อยกู้มา แต่บริษัทพวกนั้นไม่ต้องการเงินกู้ แต่พอฝนตกปุ๊บธนาคารริบ ร่มคืนเลย ฝนตกหมายถึงเศรษฐกิจมันไม่ดีนู่นนี่นั่น บริษัทจะเจ๊งละต้องการเงินกู้ด่วนเลย ธนาคารบอกไม่บาย bye bye ไม่เอานะครับ ก็เป็นแบบนี้เนาะ ข้อ 11 ยิ่งเรียบง่ายยิ่งงดงาม จริงๆมีตัวอย่างหลายเรื่องนะครับ การความงดงามต่างๆ ไม่ได้แปลว่าเพิ่มเต็มไปหมด แต่ มันกลับเป็นความเรียบง่าย ผมนึกถึง Apple อะ iPhone แทบไม่มีปุ่มเลย ไม่ใช่แทบ iPhone ไม่มีปุ่มเลย ใหม่ๆ ตอนนั้น BlackBerry ปุ่มเต็มเลยไหมชอบเลย ปุ่มเต็ม iPhone ดีไซน์มาไม่ต้องมีปุ่มเรียบง่ายมากนะครับ เป็นดีไซน์ที่แบบดูไม่มีอะไรเลย หรือรถหลายๆ คันเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าเนี่ยผมเห็นสวยๆ หลายคันนะ เป็นดีไซน์ที่แบบคลาสสิกไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยฮะ แต่ยิ่งเรียบง่ายยิ่งงดงามจริงๆ 12 นะครับ ความกลัวก็ช่วยสร้างโอกาสได้เช่นกัน อันนี้ก็จริงนะครับ บางทีเรากลัวไม่อยากทำนู่นไม่อยากทำนี่ไม่อยากทำนั่น แต่ความกลัวนี่แหละครับทำให้เราสร้าง product ใหม่ๆ สร้าง solution หรือทางออกใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นได้ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ 13 ครับ การตื่นนอนมาตอนเช้าแล้วได้เจอคนที่เรารักคือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต โหอันนี้แบบใช่จริงๆนะครับ ถ้าใครมีโอกาสตรงนั้นเนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เราตื่นขึ้นมา คนที่เรารักก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตเรา อาจจะเป็นลูกเราอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ใครก็ตาม ถ้าเราตื่นมาแล้วเจอคนเหล่านี้เนี่ย ก็ขอบคุณชีวิตให้เยอะๆนะครับ บางทีมันไม่ได้เป็นสิ่งนอกกาย ไม่ได้เป็นเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองเลยครับ แต่ว่าเป็นสิ่งเหล่านี้แหละครับที่มันมีความสุขมากๆ ก็ เป็นหนังสือที่อ่านแล้วได้ไอเดีย จริงๆวันนั้นโพสต์ไอ้ตัว Facebook ไปนะครับ สรุปแล้วก็แท็ก พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ไว้ บอกว่าขอบคุณที่เขียนหนังสือดีๆเล่มนี้ และชอบอย่างยิ่งคือเรื่องของแมนยูพี่ตุ้มเนี่ยเป็นแฟนแมนยูแล้วผมก็เป็นแฟนแมนยูเหมือนกัน พี่ตุ้มแกก็เลยมาตอบว่าขอบคุณครับอะไรเงี้ยมีโอกาสเสมอสำหรับแมนยูอะไรเงี้ยก็ช่วงนี้ก็เนาะอ่านแล้วก็แบบ สะท้อนใจดูบอลก็ไม่ค่อยบอกใครว่าไม่ชอบดูฟุตบอลเท่าไหร่ช่วงนี้ ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อ้อผมมีประชาสัมพันธ์นิดนึง มี 2 งานนิดเดียวครับ ขออนุญาตเผอิญมันใกล้ละ วันที่ 6 เมษายนนะครับ งานแรกผมไป งาน Open House ของ MBA ธรรมศาสตร์นะครับ เป็น Open House ครั้งสุดท้ายของปีการศึกษานี้นะครับ ถ้าใครอยากจะไปฟังแล้วก็พูดคุยได้เลยนะครับ ถ้าของ MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ของ MBA วันที่ 6 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา40 นาทีแต่ว่า ถ้าอยากจะไป Open House โครงการอื่นๆด้วย เข้าไปดูในเพจ Nopadol's Story ได้นะครับ เขาก็จะมีหลากหลายโครงการนะครับ แล้วก็ตอนเย็น 4 โมงถึง 5 โมง ผมไปที่บูธของสำนักพิมพ์ Dot นะครับ ไปแจกลายเซ็นหนังสือของ Dot ก็คือแค่นี้ก็ดีมากแล้ว แล้วก็ชีวิตดีขึ้นได้ด้วยการเลิกทำนะครับ ก็เป็น 2 งานที่อยากประชาสัมพันธ์นะครับ Open House ก็จะมีผมมีคุณทอฟฟี่แบทชอหลายคนคงรู้จักนะครับ มีคุณกาแฟแล้วก็มีคุณบอมนะครับ โอลานวีรนนท์ก็จะไปที่นู่นด้วยก็จะพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนงานแจกลายเซ็นก็เจอผมคนเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเดินดูตามบูธต่างๆ ไปเจอ เห็นมีคุณหนอม มีคุณ บีน มีคุณเบส ไปแจกลายเซ็นหนังสือที่ผมเพิ่งอ่านจบก็คือเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อที่วันก่อนรีวิวใน งาน Sunday Reflection นะครับ ก็คงไปขอลายเซ็นด้วย แล้วเห็นคุณต้นสนกับคุณนิ้วกลมจะไปขึ้นเวที อาจจะติดหนังสือไปขอลายเซ็นด้วยนะครับ Twist and Turn เดี๋ยวได้รีวิวให้ฟังนะครับ โอเคครับ เราลาพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.